Merry Christmas จ้า วันนี้เราจะมากินของหวานกันนะจ๊ะ มื้อนี้ได้เค้กคริสต์มาสมาจากเซเว่นค่ะ อันนี้กินได้หรือเปล่า อืม วันคริสต์มาสขอให้มีแต่ความสุขนะคะ หวาน หวานนะ หวานดี เหมือนได้มาสองกล่องจ้ะ อันนี้ชิมครั้งแรกเลยจ้ะ ยังพอได้กินเลย อืม เออไปก่อน เพราะว่ามันหวาน ได้อยู่นะ หอมช็อกโกแลต อืม จะประมาณนี้ ปีนี้เหมยเห็นแบบเดียวนะ ส่วนมากบ่ได้ไปซื้อเองเลยจ้ะ มีแต่สั่งออนไลน์ ทั้งๆที่ก็อยู่ติดกันเลย บ้านอยู่ติดกันเลย แต่บ่เคยได้ย่างไปเบิ่งจักเที่ย อืม หวาน เนื้อครีม ใช้มือนะคะ ก็คงจะกินได้อันเดียวนี่แหละ ถ้าห่อสองอันนี่ก็โอ้ย เป็นของหวานเนาะ ทั้งครีมทั้งแป้ง แต่โดยรวมแล้วน่ะ อร่อย อืม แป้งนุ่ม ไม่แข็ง อร่อยดีค่ะ เย็นนี้ไปเฉลิมฉลองคริสต์มาสที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความสุขทุกคนเลยค่ะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อืม อืม เอาละจ้ะพี่น้องจ้าจะในมือนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนเนอะจ้าแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีความสุขในวันคริสต์มาสค่ะ บ๊ายบายค่ะ